เจริญพรสาธุชน ผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกท่าน เมื่อนายสิ้นคิด ได้บอกว่า กูเนี่ย เสียสละ เมีย9ลูกโหด6คน เสียสละมากกว่าพระเวสสันดรซึ่งมีเมีย1และลูก2เท่านั้น ถ้านายสิ้นคิดพูดอย่างนี้หลวงพ่อก็สามารถพูดได้เช่นกันเปรียบเทียบได้เช่นกัน เพื่อรักษา บารมีทานของพระเวสสันดร อย่างนี้ว่า สุนัขที่วัดเนี่ยมีตัวผู้ขี้เลื้อนอยู่1ตัวตัวเมีย20ตัว ออกลูกมาอีก 300-400 ตัว สุนัขตัวผู้ตัวเนี้ยหลวงพ่อเอามาฉีดยา แล้วหลวงพ่อก็ เอา สบงห่มให้มัน จับมันตอนเสีย ไอ้สุนัขขี้เลื้อนตัวเนี้ย มันก็เท่ากับมันเสียสละ เมีย20ตัว เสียสละลูก 300-400 ตัว มันก็เสียสละมากกว่ายิ่งสิ้นคิดได้เช่นเดียวกัน อันนี้ให้สิ้นคิดไปคิดนะ ว่าเปรียบเทียบแค่เสียสละเมียกับลูกนี่นะ สุนัขขี้เลื้อนตัวนี้ก็เสียสละมากกว่าสิ้นคิด แน่นอน มันเสียสละเมียถึง20ตัวลูก 300-400 ตัว นะนี่คือการจาบจ้วง บารมีทานของพระเวสสันดรอย่างยิ่ง ซึ่งชาวพุทธรับไม่ได้ นะ หลวงพ่อเปรียบเทียบอย่างนี้ในเมื่อคุณเปรียบเทียบ นะจาบจ้วงพระเวสสันดรหลวงพ่อก็เปรียบเทียบคุณเหมือนสุนัข ขี้เลื้อนน่ะตัวผู้ได้เช่นเดียวกันมันเสียสละเมียเหมือนกันเสียสละลูกเหมือนกัน นะ แล้วขอร้อง ไอ้ทนายอัศวินน่ะฟ้องมาเลยจะได้นำเรื่องขึ้นศาล นะชาวพุทธเราต้องปกป้องทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะโดยกฎหมาย นะ หรือ กฎของ การทำอธิกรณ์การให้สิ้นคิดให้ถึงที่สุดคนเช่นนี้คนกลับกรอกพูดกลับไปกลับมาเช่นนี้เก็บไว้ไม่ได้ ทำให้พุทธศาสนาเสียหายจาบจ้วงพระรัตนตรัยบิดเบือนพระไตรปิฎก มันบอกว่า มันซื้อพระไตรปิฎกมาอ่านตั้งแต่อายุ19ตั้งหลายหมื่นบาท แต่ในขณะเดียวกัน มันบอก16 17นั่นนะมันยังปล้นจี้อยู่เลยมันคุมซ่องคุมบ่อนอยู่เลย นะแล้วไปติดคุก คนหลอกลวงเช่นเนี้ย มันน่าเชื่อถือเหรอ16 17เนี่ยไปติดคุกอยู่ ไปทำชั่วอยู่ แล้วชาติเนี่ย มันเปรียบเทียบว่ามันมีคุณธรรมมันเสียสละมากกว่าพระเวสสันดรพระเวสสันดรเกิดเป็นกษัตริย์นะ คุณเกิดเป็นหมาขี้เรื้อน ต่างกันเยอะเลย เร่งทำชั่วต่อไปอีกผมเข้ามาในพุทธศาสนายังทำชั่วอีก นะมีแต่ความชั่วมีแต่ความเลว บิดเบือนพระไตรปิฎก กวาดทิ้งอภิธรรม นะแน่จริงฟ้องมาเลยเดี๋ยวขึ้นศาลกัน นะ เอาทั้งอธิกรณ์เอาทั้งศาลเลยควบคู่กันไปเลยดูซิใครจะจบยังไง
พวกที่ด่ากูไม่ได้ศรัทธากูนะ กูก็ช่วยมันไม่ได้เพราะมันไม่ศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นที่กูจะช่วยได้ กูก็ไม่ให้ค่าหรอกเพราะมันไม่ศรัทธากูไง กูจะไปห่วงมันทำไมเนาะ เจอหน้ากันก็ชัดกันแค่นั้นแหละ พร้อมบวก พร้อมบวก
หัวเราะมักจะเป็นอาการของความโง่ ความหลงของตัวเองจึงได้หัวเราะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปเหนื่อยด้วยการหัวเราะ มันก็ไปหัวเราะถ้าจะเหนื่อยเกือบตายอย่างนี้มันเป็นความหลง มันเป็นโมหะเหมือนกัน มันเป็นกิเลสได้ และยังรู้ได้ง่ายๆตรงที่ว่า มี หลักที่ว่าพระอรหันต์ไม่หัวเราะ
ดีเนี่ย เขาเรียกขั้นพื้นๆแต่ขั้นปรมัตถธรรมน่ะ ให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำ
หลวงพ่อจะสอนเด็กน้อยสิ้นคิดพูดให้ถูกต้องนะ พระอรหันต์หรือโลกุตระนั่นน่ะ ท่านสามารถทำความดีได้อย่างมหาศาล แต่ท่านไม่ติดดีพูดให้ถูกต้องด้วย อย่าสิ้นคิด
หากไม่คิดเอาอะไรมาพูดครับ
เอาปาก ศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีกูเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเสกินปลาย่างเห็นแต่ก้างปักแขวแมวกินปลาย่างก้างปักแขวนำคำเรือหัวหล่มไทยหล่มบอนกลางแคแด พ่อเฮือหล่มบักพริกบักเกลือจมเม่งเม่งผาบุรังปั้นเขาจี้จิตงอนหล่มตึงไงทวน
แปลได้ไหมครับ
แปลไม่ได้
กระจกส่องได้แต่สังขาร กิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ
ท่านพิจารณาเอาเอง ว่าสมควร ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สมควรเรียกว่าภิกษุ หรือไม่ สมควรเรียกว่าพระ หรือไม่
ถ้าคิดอยู่ไม่มีทางจะเข้าไปสู่ฌานได้ หลวงตากล้าเลยกล้าพูดเลยพระองค์นี้มีสติจะเข้าฌานไม่ได้เด็ดขาดพวกที่จะเข้าฌานเนี่ยถ้ามีสติอยู่เข้าไม่ได้ นี่แหละของแท้ มึงจักของแท้วะ ความกลัวไม่มีกู ฮะ บาปกูก็ไม่กลัวบุญกูก็ไม่กลัว พระอรหันต์กูก็ไม่กลัว ต่อยกันได้เลย จริง
กระจกส่องได้แต่สังขาร กิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ